สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ต้องบอกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานในช่วงเดือนธันวาจะเป็นยังไงบ้างนะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานการเงินประจำธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่ะเรามาเริ่มหน้าไพ่การงานกันเหมือนเดิม ไพ่การงานเดือนนี้ค่ะ พี่หมอหยิบได้ไพ่สามไม้นะคะ The Lover ค่ะ สี่ดาบ Queen เหรียญ หกเหรียญ Magician แปดดาบ สองถ้วย Death อัศวินเหรียญค่ะ ก็ต้องบอกว่าถือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ มีพลังงานในเรื่องของการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์ มีไอเดียอะไรใหม่ๆ ความคิด หรือการมองการไกล มีโอกาสของการขยับขยายต่างๆ นานาในช่วงเดือนนี้ หลายๆคนยังจะมีในเรื่องของคนที่เข้ามาสนับสนุน support ด้วยนะคะ แต่ก็มองว่ามีเรื่องที่จะต้องใช้การตัดสินใจ อยู่พอสมควร แต่จะเป็นไปในประเด็นใดบ้างในแต่ละ part อ่ะเรามาฟังกัน เริ่มกันที่คนที่ทำงานประจำค่ะ ต้องบอกว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนนี้ถือว่าโดดเด่น มีโอกาสที่คุณจะได้แบบเหมือนรับการยอมรับจากคนอื่นๆนะคะ ตัวชาวลัคนาราศีเมถุนเองเดือนนี้ถือว่ามีการบริหารจัดการ งานของคุณเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะ โปรเจกต์ต่างๆเนี่ย ผ่านพ้นไปได้อย่างดี เพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่ชาวเมถุนจะได้หยิบความรู้ความสามารถของตัวเองมาใช้อย่างเต็มที่ หลายคนจะได้โชว์นะคะ ทักษะ skill ต่างๆในการทำงานค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้มองไปในเรื่องของความเครียดหรือว่าความกดดันค่ะ บางครั้งบางจังหวะนะคะ บางช่วงนะ เมถุนก็จะมีความรู้สึกเหมือนตัวเองอึดอัด นะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ อาจจะด้วยเวลา deadline ต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไปมันอย่างที่บอกว่ามันมีเพื่อนร่วมงานดี แต่มันก็มีเหตุหรือมีคนที่อาจจะไม่ดีแฝงๆอยู่บ้างนะ แต่เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้มากมายอะไรนะ มองว่าไม่น่าเป็นห่วง มองว่ามันเป็นความรู้สึกชั่วคราวหรือว่าสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ สิ่งสำคัญจริงๆเดือนนี้นะ พี่หมอมองว่าไพ่เขาพยายามบอกว่าการร่วมมือกันกับคนรอบข้างเนี่ยมันจะช่วยให้ความสำเร็จมาหาชาวลัคนาราศีเมถุนได้ง่ายขึ้น การงานราบรื่นขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็หลายคนนะคะ โปรเจกต์ที่จะได้รับมาในเดือนนี้มีความ เขาเรียกว่ายังไง มีความก้าวหน้าอยู่ในโปรเจกต์นั้น ถ้าคุณทำดีเนี่ยมันจะเกิดความก้าวหน้าในระยะยาวให้กับชาวเมถุนได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือคนที่ทำงานประจำนะ ต่อมาสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระหรือว่าสายฟรีแลนซ์นะคะก็มองว่าเดือนนี้งานเข้าไม่ขาดสายเลยค่ะ มีโอกาสได้เจอลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะ มีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ เอ่อพี่หมอรู้สึกว่าเมถุนเล็งๆหรือว่าแอบคิดแอบฝันอยากทำโปรเจกต์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เริ่มนะคะการทำงานของชาวเมถุนในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีความสุขดีค่ะ ใช้ความว่าเป็นลูกรักของบรรดาลูกค้า partner ได้เลยนะเมถุนเดือนนี้นะมีแต่คนวิ่งเข้าหานะคะหลายคนมีเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงานนะคะกับชาวต่างชาติเข้ามานะคะแล้วก็มีความมั่นคงในรายได้เกิดขึ้นนะ ประมาณนั้น อืมช่วงเดือนนี้สิ่งสำคัญสำหรับสายอาชีพอิสระฟรีแลนซ์พี่หมอมองไปที่เรื่องของทักษะการเจรจาค่ะพยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองเยอะๆหน่อยนะแต่มองว่า เดือนนี้เมถุนเป็นลูกรักอย่างที่บอกเป็นลูกรักของบรรดาลูกค้านะคะเขาก็จะเข้าหาเราด้วยส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคุณจะมีเสน่ห์ในการเจรจาไปเอางานนั้นมาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนเรื่องที่อยากให้ระวังเนี่ยมองไปในเรื่องของการที่เรารู้สึกแบบ อ่าไม่ใช่เรารู้สึกพี่หมอเนี่ยแหละเห็นหรือว่ารู้สึกว่าเมถุนบางคนแล้วกันนะคะมี feel แบบชิลๆสบายๆผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างเงี้ยมีความเฉื่อยมีความช้าในการทำงานก็อาจจะต้องระมัดระวังนะมันมีในเรื่องของ deadline ดูให้ดีนะคะอ่ะอันนี้เป็นสายอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการค่ะเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงของการขยับขยายมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนใหม่ๆที่แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งของพี่หมอก็คือเขาแบบ มีความมั่นคงทางการเงินแหละถ้าเราพูดในเรื่องของธุรกิจใครจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเราก็ต้องมีตรงนี้นิดนึงอะเนาะมองว่าเดือนนี้ชาวเมถุนได้หุ้นส่วนในลักษณะนั้นเข้ามานะคะตัวการเงินเองเนี่ยก็ถือว่ามีความคล่องตัวมีการหมุนเวียนที่ค่อนข้างดีเดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดค่ะเพื่อให้ธุรกิจหรือว่ากิจการของตัวเราเนี่ยมันเดินหน้าไปได้นะคะการที่จะทำให้มันเด็ดขาดหรือว่าตัดสินใจได้สิ่งที่พี่หมอมองก็คงจะเป็นในเรื่องของความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะดึงมันเอามาใช้ในการตัดสินใจจะช่วยให้ได้เปรียบแล้วก็ช่วยให้ตัดสินใจออกมาได้ดีได้เปรียบอะไรได้เปรียบคู่แข่งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเดือนนี้ลูกค้าแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยมีความไว้วางใจในชาวลัคนาราศีเมถุนมากๆนะคะสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ค่ะมองไปในเรื่องของความเหนื่อยล้ารวมถึง เหมือนด้วยความที่มันคือเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะพี่หมอรู้สึกว่าตัวเมถุนมีความกดดันตัวเองนะคะด้วยความที่เราต้องเป็นผู้นำอะเนาะนำองค์กรนำลูกน้องอะไรใดๆอย่างเงี้ยมันจะมีความกดดันแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดในบางช่วงเวลา มันเป็นที่เมถุนด้วยนะ คือพี่หมอมองว่าคนรอบตัวหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่ได้มากดดันอะไรเรานะคะ แต่ energy เนี้ยมันมันเกิดขึ้นเพราะเรามีความกดดันด้วยความ หลายคนพี่หมอเห็นคำว่า perfectionist นะเป็นไหม รู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องออกมาดี ด้วยพอเราเป็นคนแบบนี้ปุ๊บอะแน่นอนค่ะ การทำงานมันเลยมีแรงกดดันสูง จริงๆมันดีนะ ต้องบอกว่าสถานการณ์มันดี แต่ว่าเราอะเกิดความกดดันในตัวเองขึ้นมา ก็พยายาม ทำใจสบายๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วด้วยอะ <laughs> นะ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว ต้องใช้ว่ามันก็จะชิลขึ้นดีกว่าเนาะ พยายามอย่าไปกดดันตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะโอเค part สุดท้าย part สุดท้ายในเรื่องการงาน คือคนที่กำลังตกงาน คนที่กำลังมองหางานใหม่ คนที่กำลังว่างงานนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ค่ะ เป็นงานที่ตัวชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยสนใจ เล็งไว้มองไว้หรือว่ามีความรักในงานนั้นๆด้วยนะคะ ก็ ถามว่างานจะเข้ามาจากทางไหนได้บ้างคะ พี่หมอก็มองว่ามาจากโอกาสใหม่ๆนะ ก็คือเราต้องหาไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ใครยื่นใบสมัครไปแล้วเอายื่นอีก ใครส่งเรซูเม่ไปแล้วมี ไปสัมพงสัมภาษณ์ไปแล้วก็พยายามหาไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าโอกาสใหม่ๆ รวมถึงพยายามหาผ่านคนรู้จักนะ เดือนนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้ามาช่วยเราได้นะคะ หรือว่า เอ่อถ้าเกิดว่าไปสัมภาษณ์มีที่ใดมาเรียกสัมภาษณ์เราแล้วอะไรใดๆอย่างเงี้ยพยายามใช้หรือว่าโชว์ทักษะของตัวเองให้เขาเห็นไปเลย มันก็จะช่วยให้ได้งานง่ายขึ้นนะคะ แต่พี่หมอก็มองว่าเดือนนี้มันจะมีข้อเสนอดีๆเข้ามาค่ะ หมายความว่ามากกว่าหนึ่งข้อเสนอ มีข่าวดีเรื่องงานอะเข้ามามากกว่าหนึ่งข้อเสนอ หรือว่ามีเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์มากกว่าหนึ่งที่อะไรประมาณนี้ สิ่งสำคัญนะ อยากให้ชาวเมถุนเนี่ยตัดสินใจ การเลือกงานเป็นเรื่องสำคัญนะคะ การ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองจะช่วยให้เราเนี่ยเลือกงานที่เขาเรียกว่าอะไรอะมั่นคงได้ในระยะยาวได้ในเดือนนี้งงไหม ก็คือ อย่างที่บอกว่ามันดูมีหลายคนดูมีโอกาสเข้ามามากกว่าหนึ่งโอกาส เพราะฉะนั้นการการเลือกงานด้วยความเชื่อมั่นนะว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ได้ เราชอบอันนี้เราอยากทำอันนี้อันนี้ดีอะไรประมาณนี้แต่มันจะต้องเป็นไปด้วยความเชื่อมั่นนะคะ มันจะส่งผลให้คุณได้งานที่เหมือนคลิกกันแล้วก็ มีความมั่นคงไปยาวๆอ่ะคือไม่ต้องออกมาอีกอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็เอาเป็นว่าในเรื่องของงานเนี่ยมองว่ามีเกณฑ์ของการได้งานใหม่แน่นอนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะไม่ตกงานส่งท้ายปีแน่นอนนะคะก็ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการงานของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนเดี๋ยวเรามาดูไพ่การเงินกันเหมือนเดิมนะมาดูซิว่าการเงินของเมถุนเดือนนี้นะคะได้ไพ่อะไรมาบ้างนะ ควีนถ้วยค่ะ เก้าไม้ หนึ่งดาบ อัศวินดาบ อืม ห้าเหรียญ สี่ถ้วย Emperor อัศวินถ้วย Temperance แล้วก็ Magician รู้สึกว่า Magician นี่ขึ้นทั้งงานและเงิน เพราะฉะนั้นจะเห็นประเด็นเรื่องการเงินอยู่หนึ่งเรื่อง แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการเงิน ถ้ามองรวมๆก็ถือว่าเดือนนี้มีความมั่นคง มันมีพลังหรือว่ามีความสามารถอะเมถุนอะในการที่จะไปดึงดูดเงิน สร้างเงินหรือว่าทำให้เกิดรายได้เข้ามาในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใน part ของรายรับถือว่าเข้ามาอย่างต่อเนื่องอะใครทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจนะถือว่าฟังคำนี้แล้วมันชื่นใจอะเนาะส่วนใครหรือใครที่ทำงานประจำด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ามีงานเสริมมีรายได้เสริมเนี่ยก็ถือว่ารายได้ทางเสริมเนี่ยมันก็เข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเหนื่อยหน่อยนะ มันมันค่อนข้างจะเหนื่อยในการที่จะได้เงินมา แต่สุดท้ายเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราเหนื่อย คุ้มค่ากับความพยายาม หลายคนเดือนนี้ความเป็น Magician นะคะ พี่หมอรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะเกิดรายได้ได้มากกว่าหนึ่งช่องทางแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดนะคะ เริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆเสริมเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ตอบโจทย์ แต่ก็อย่างที่บอกนะ มันจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรก แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆนะคะ ใครที่ เอ่อมีการลงทุนแล้วลงทุนไปเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็กำลังรอหรือว่าคาดหวังผลกำไรผลตอบแทนดอกเบี้ยต่างๆนะคะ เดือนนี้ถือว่าจะเกิดรายได้จากส่วนนั้นเพิ่มเข้ามา ก็ถือว่าเป็น part ที่ดีในส่วนของรายรับเนาะ ใน part ของรายจ่ายล่ะ ชาวเมถุนจะต้องเจอกับอะไรบ้าง รายจ่ายเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะ คือถ้าให้มองการเงินอะนะ รู้สึกว่าเงินเข้าเยอะ แต่ก็มีรายจ่ายที่มารอจ่อ แล้วก็รอจะให้เราจ่ายออกอยู่ในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะเช่นกันค่ะ หลายคนน่ะถึงขนาดที่จะรู้สึกแบบหาเงินมาแล้วเงินมันไปไหนหมดน่ะ หลายคนมีพลังงานนั้นหรือว่ารู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ อืม มีเกณฑ์จะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาด้วยค่ะ รายจ่ายฉุกเฉินที่พี่หมอเห็นจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการเดินทางนะ หรือว่าเกี่ยวกับตัวยานพาหนะนะคะ จะมาในเกณฑ์ซ่อมเกณฑ์ maintenance ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเกณฑ์การเดินทางเนี่ย มันก็รวมซ่อมกับ maintenance ไปในตัวได้ แล้วก็มันอาจจะเป็นแบบมี plan หรืออยู่ๆต้องเดินทางแบบกระทันหันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีหรือว่าในในการเดินทางนั้นๆเนี่ยเป็น plan ที่เราวางมาแล้วก็ได้ แต่พอเราเดินทางแล้วถึงวันเดินทางจริงเนี่ยมันเกิดอุปสรรคมันมีปัญหาให้เราต้องใช้เงินเข้ามาแก้ปัญหานะคะ มันจะมีเกณฑ์นี้เข้ามาก็มองเห็นเป็นเรื่องของการเดินทาง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ บางคนก็จะมีเกณฑ์การใช้เงินเพื่อความสุข เพราะฉะนั้นเดือนนี้รู้สึกว่าใน part ของรับจ่าย สิ่งสำคัญก็คงไม่พ้นการที่จะต้องบอกว่าพยายามบริหาร พยายามวางแผน พยายามจัดการการเงินนะคะ มันถึงจะช่วยควบคุมสถานการณ์ให้รับจ่ายเนี่ยมัน balance แล้วก็สมดุลได้นะ ยังไม่ได้แย่ซะทีเดียว แต่หลายช่วง ไม่หลายละค่ะ ต้องใช้คำว่าหลายคนนะ ไม่ใช่หลายช่วง หลายคน พี่หมอมองเห็นว่าจะมีความรู้สึก ถ้าถ้าเราใช้แบบไม่วางแผนนะ จะมีความรู้สึกว่า เงินมันไม่พอใช้ ถ้ามันขึ้นห้าเหรียญจะต้องมีพลังงานนี้แน่นอน แต่จริงๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเงินน่ะมันเข้า แต่ว่ารายจ่ายน่ะมันเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคงเป็นในเรื่องของการวางแผนนะคะ ทีนี้ เราลองดูโอกาสทางการเงินอื่นๆบ้างนะคะ หรือว่าโชคลาภนะ เดือนนี้พอมีไหม โอกาสทางการเงินอื่นๆ อืม โชคลาภเนี่ยไม่มาในรูปแบบของการเสี่ยงโชค แต่มาในรูปแบบของผลตอบแทนจากความพยายาม ยังไงมันก็ต้องใช้คำนี้ ผลตอบแทนจากความพยายาม ผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งพี่หมอพูดไปแล้วนะคะ ในอดีตของตัวชาวลัคนาราศีเมถุนเอง มันก็จะทำให้เกิด โอกาสทางการเงินเข้ามาค่ะนะ บางคนจะได้ข้อเสนอทางธุรกิจใหม่ๆ เห็นไหม มันตรงกับงานนะคะ แล้วก็ อืม การเพิ่มรายได้ใหม่ๆนั่นแหละ อืม สรุปสุดท้าย เอาง่ายๆคือโอกาสทางการเงินเนี่ย ถ้าใครคาดหวังเรื่องโชคลาภ ก็ต้องพูดตรงๆ เพื่อไม่ให้งงว่ามันไม่เด่นเลยในเดือนนี้นะคะ โชคลาภแบบเสี่ยงโชคอะ ลาภลอยอะไรแบบเนี้ย มัน มันไม่เด่นเท่าไหร่ แต่อยากให้เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเมถุนเหนื่อย เมถุนทำงาน เมถุนขยัน เมถุนลงทุนลงแรง เมถุนได้คืน มันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็ถือเป็นโชค เพราะว่าบางคนถ้าไม่มีโชคลงทุนแทบตาย ขยันแทบตาย ดิ้นรนแทบตาย มันก็ไม่ได้อะไรมา อันนั้นคือเขาไม่มีโชคนะคะ แต่อันนี้ถือว่าโชคของเมถุนเนี่ยยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าต้องลงทุนลงแรงมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองซะส่วนใหญ่ ยังไม่มีลาภลอยแบบอยู่เฉยๆ เงินมันก็ลอยมาหาเราเนี่ย มันยังไม่มี energy นั้น ก็พยายามอย่าไปคาดหวังอะไรแบบนั้น แล้วก็พยายามอยู่กับความเป็นจริง ก็คงจะต้องอ่านแบบนั้นนะคะ เอาเป็นว่าโดยรวมนะคะ เดือนธันวาการงานถือว่าปังนะ ส่วนตัวพี่หมอมองแบบนั้น มีการเริ่มต้น มีการขยับขยายที่ดี การเงินเองเนี่ยไม่แย่ มันยังอยู่ในเกณฑ์มั่นคง แต่มันจะต้องอาศัย อาศัยตัวเอง อ่ะ อาศัยตัวเองในการดิ้นรน ในการหา ในการลงทุนลงแรง แล้วก็การตัดสินใจในการจะใช้จ่ายอะไร จะต้องวางแผน มีความแบบวางแผน มีความคิด มีความรอบคอบเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้ เดือนธันวาซึ่งมันเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว เมถุนใช้ชีวิตอย่างสนุก สนุกไปกับเดือนสุดท้าย ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันมาก แล้วก็พยายามระมัดระวังเฉพาะในส่วนที่ไพ่เขาเตือนก็พอแล้วนะคะ ไม่งั้นมันเครียดเกินนะ โดยรวมการงานการเงินของเมถุนเดือน ธันวาคมก็ประมาณนี้ค่ะ ก่อนไปก็อยากจะฝากเหมือนเดิมนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีความรักกับสุขภาพออกมาอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ และในเดือนธันวาจะมีคลิปพิเศษมาให้ทุกคนฟังกันก็คือไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นดีร้ายยังไงนะคะ เป็นซีรีส์ไตรมาสที่พี่หมอทำมาตั้งแต่แรกเลย ก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะ เห็นภาพรวมกว้างๆ แล้วก็จะมีคลิปที่เป็นพลังงานภาพรวมตลอดปีอีกนะ อยากฝากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ